ส้มโอใหญ่มากเลยอะนะ โอ้พี่ทนไม่ไหวแล้วอะ
แนท แนท
เดี๋ยวพี่มาหลบไหนหลบที่นี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย ทั้งวันไม่เห็นเลย
โอ้ยพี่ก้องหลบหลบใต้พุ่มไม้หลบหลบหลบพุ่มไม้หลบสิหลบ
แนท แนท
เออ พี่หญิงมาทำอะไรเหรอจ๊ะ
โอ้ยก็มาตามหาพี่ก้องอะสิวันนี้ทั้งวันอะไม่เห็นหน้าเลย ว่าแต่แกมาทำอะไรทุ่งนาเนี่ย
เออเน็ตก็ มาเดินดูทุ่งนาเล่นๆนะจ๊ะเออพี่มาตามหาพี่ก้องใช่ไหมเออฉันเห็นพี่ก้องอ่ะไปจับหอยอยู่ทางนู้นนะจ๊ะ
ทางนู้นนะ งั้นงั้นพี่ไปหาพี่ก้องก่อนนะ
จ้ะเดินดีๆนะจ๊ะ
จ้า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 
ก้อง เปียกหมดเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะนะ น้องแนทรอพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวพี่กลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาต่อกัน
ก็ได้ค่ะ
อืม
พี่ก้อง ทำไมวันนี้ไปนานานจัง
อ๋อพี่ไปจับหอยดิ
ในนามีหอยด้วยเหรอ ตอนหนูไปดำนาไม่เห็นมีหอยเลยนะพี่
มีสิที่รักหอยในนาเราเนี่ยมีเยอะแยะเลยมีทั้งใหญ่ทั้งสดทั้งฟิตด้วยนะ
หอยในนามันมีฟิตด้วยเหรอไม่ใช่หอยคนซะหน่อย
<laughs> ที่รักไม่รู้อะไรซะแล้ว <laughs> เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงกินหอยเยอะๆเลยเนี่ยหอยของผู้หญิงจะฟิตมากเลยนะแต่ น่าเสียดายมากเลยอะวันนี้พี่ไม่ได้ทั้งหอยไม่ได้ทั้งปลาเลยกะว่าจะเอามาให้ที่รักกินซะหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ ไว้วันหน้าก็ได้นะคะ
<laughs> จ้าที่รักงั้นพี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้าจ้าจ้าไปเถอะ โทรมา ฮัลโหล
ฮัลโหลหญิง หญิงเมื่อไหร่จะกลับมาบ้านเนี่ย พ่อกับแม่คิดถึงหญิงมากเลยนะ พี่ว่าหญิงเลิกอยู่กับท่อมเน่าๆหลังนั้นได้แล้วนะ
นี่พี่ต่อฉันก็บอกพี่ไปแล้วไงว่าฉันเลือกพี่ก้อง ต่อให้ลำบากขนาดไหนอ่ะฉันก็อยากอยู่กับเขา ขอแค่เขารักฉันคนเดียว ถ้าพี่อยากให้ฉันกลับบ้านนะพี่ก็กลับไปบอกพ่อกับแม่ ให้รับพี่ก้องเขาเป็นลูกเขยสิ
เออ รัก ใครโทรมาเหรอ
ก็พี่ต่อนั่นสิโทรมาตามฉันกลับบ้าน
เออแล้วที่รักตอบไปว่าไงอะ
ฉันก็ตอบว่าฉันไม่กลับมาสิฉันเลือกพี่ก้องแล้วต่อให้ลำบากขนาดไหนฉันก็อยู่กับพี่ก้อง ขอแค่พี่ก้องอ่ะรักฉันคนเดียวก็พอ
แหมแฟนใครเนี่ยน่ารักจังเลยเออที่รักไม่ต้องกังวลหรอกนะผมไม่มีวันนอกใจที่รักเด็ดขาดถึงแม้ว่าผมจะไม่มีเงินทองแต่รับรองนะว่าผมจะดูแลที่รักเป็นอย่างดีเลยนะ
เออ แล้วนี่แต่งตัวจะไปไหนเนี่ย
เอออ๋อ จะไปเอาหอยให้ที่รักกินไงที่รักจะได้กินเนี่ยของดีๆเออ ตรงนู้นจะได้ฟิตไง
ฉันไปด้วยนะพี่นะ
เออ
นะ
บ้า ไม่ได้หรอก
อ้าวทำไมอ่ะฉันจะได้ช่วยพี่ทำมาหากินไง
เออ แค่ที่รักมาอยู่กับพี่แค่นี้เนี่ย พี่ก็ทำให้ที่รักลำบากมากพอละ ดูสิผิวขาวๆใสๆอย่างนี้เนี่ย ไม่เหมาะกับคนหรอกนะถ้าไปเดี๋ยวผิวก็เสียหมดเออเอาเป็นว่าที่รักอยู่บ้านนี่แหละดีแล้วเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่รีบไปรีบกลับ
อ้าว
ไปก่อนนะ
อ้าวอ้าวพี่ โอ้ย
ร้อนก็ร้อนเนี่ยเมื่อไหร่พี่ก้องจะมาสักทีอ่ะ ร้อนไม่ไหวแล้วนะ
ใจ พี่มาแล้วจ้า
พี่ก้อง
เออ น้องแนทรอพี่นานยังจ้า
รอนานแล้วค่ะพี่ก้องเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะวันนั้นอ่ะพี่ก้องจัดให้แนนไม่สุดเลยอ่ะวันนี้เนี่ยขอแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะ
งั้น รออะไรล่ะจ๊ะ ใครมาวะ
เสร็จยังหญิง
นี่ พี่ตอบมาทำไมเหรอครับ ก็หญิงบอกเลยนะครับว่าหญิงเขาไม่กลับหญิงเขาเลือกที่จะอยู่กับผมเขาไม่ได้อยากอยู่กับครอบครัวซะหน่อย
ฉันเป็นคนโทรบอกให้พี่ต่อมารับฉันเองแหละ
นี่มันอะไรกันเนี่ยหญิง หญิงไม่รักพี่แล้วใช่ไหม
มึงนี่จนไม่พอยังตอแหลอีกนะ
นี่หญิงทำบ้าอะไรเนี่ยพี่งงไปหมดแล้วนะ
ดูนี่ ทีนี้พี่จะแก้ตัวยังไงอีก ฉันยอมทิ้งชีวิตเจ้าหญิง มาอยู่กับคนจนๆอย่างพี่ แต่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าพี่จะกล้านอกใจคนสวยๆอย่างฉัน บางทีฉันก็คิดนะว่าฉันคิดผิด ว่าคนจนๆอาจจะไม่นอกใจแต่ไม่เลย ฉันว่ามันอยู่ที่คนมากกว่า ฉันว่าเราเลิกกันเถอะพี่ ฉันไม่อยากจะอดทนอยู่กับคนเจ้าชู้อย่างพี่อีกต่อไปแล้ว
ใช่ น้องสาวกูพูดถูก น้องสาวกูเนี่ยมีชีวิตที่ดี มีอนาคตที่ดีแล้วมีต้นทุนในสังคมที่ดีกว่ามึงเยอะ น้องสาวกูลดตัวมาเอามึงเนี่ย ก็ดีแค่ไหนแล้ว ถ้าเปรียบเทียบมึงกับน้องสาวกูเนี่ย มันก็เหมือน หมาวัดเห่าเครื่องบินอะ ดอกฟ้า ยังไงก็เป็นดอกฟ้าอยู่วันยังค่ำเว้ย หมา ยังไงก็เป็นหมาอยู่วันยังค่ำ ทำไมรู้ป่ะ เพราะหมา มันกินไม่เลือก การแต่หญิง กระทืบมัน ครับ